สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณแม่เยอรมันค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีปลูกผักบุ้งใส่กระถางแบบง่ายๆนะคะ ปลูกแบบปลอดสารค่ะ นี่คือผักบุ้งที่เราปลูกใส่กระถางนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน จะมาแนะนำวิธีให้กับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเพาะเมล็ดผักบุ้ง แล้วก็ปลูกผักบุ้งในกระถางแบบง่ายๆกันค่ะ เป็นวิธีที่ทำง่ายมากเลยค่ะ เราจะเริ่มด้วยการนำเมล็ดผักบุ้งแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้เราก็แช่เมล็ดผักบุ้งของเราครบหนึ่งคืนแล้วนะคะ เราจะมานำเม็ดผักบุ้งนะคะ ย้ายไปใส่ไว้ในกล่องพลาสติกอีกสองคืนค่ะ เทน้ำทิ้งได้เลยค่ะ นำกระดาษทิชชู่แบบแข็งนะคะ ใส่ลงไปในกล่องได้เลยค่ะ แล้วก็โรยเมล็ดผักบุ้งที่เราแช่ไว้ลงไปในกล่องค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เราจะมาเปิดกล่องดูนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะนำผักบุ้งของเราไปปลูกในกระถางกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เมล็ดผักบุ้งของเราก็มีรากงอกออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะเอาไปปลูกได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปปลูกใส่กระถางกันนะคะ ตอนนี้ก็จะพาทุกคนมาปลูกผักบุ้งใส่กระถางกันนะคะ และนี่คือผักบุ้งที่เราเพาะไว้ในกล่องในบ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะย้ายมาปลูกใส่กระถางนอกบ้านกันค่ะ แล้วก็จะใช้ดินปลูกผักหนึ่งถังนี่ประมาณสิบลิตรนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยเป็นปุ๋ยมูลสัตว์ค่ะ ปุ๋ยขี้ม้า กระถางก็จะเป็นกระถางแบบมีรูระบายน้ำด้านล่างด้วยนะคะ เราจะผสมดินแล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์เข้าด้วยกันก่อนนะคะ จากนั้นก็เทลงใส่กระถางได้เลยค่ะ ขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ แล้วเราจะนำเมล็ดผักบุ้งของเราที่เพาะไว้นะคะ มาปลูกลงในกระถางกันค่ะ เว้นระยะห่างให้เขานิดนึงนะคะ วางลงไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลบดินอีกรอบหนึ่งบางๆค่ะ การบ่มหรือเพาะเมล็ดก่อนหน้านี้ในกล่องนะคะ ก็จะช่วยให้เมล็ดผักบุ้งของเรางอกออกมาไวนะคะ แล้วก็ ร่นระยะเวลาในการปลูกในการงอกของผักบุ้งของเรานะคะ ก็เจริญเติบโตไวขึ้นกว่าปกติค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมานำดินมาโรยกลบ ไม่ต้องมากนะคะ โรยบางๆค่ะ โรยเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยอดผักบุ้งของเราจะหักได้ค่ะ เพราะว่ารากของเขายังอ่อนอยู่ค่ะ โรยดินนิดหน่อยเพื่อที่เวลาเรารดน้ำนะคะ เมล็ดผักบุ้งของเราจะได้ไม่ต้องไม่ลอยขึ้นมาจากน้ำนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราจะรดน้ำให้ผักบุ้งของเรานะคะ รดแบบเบาๆนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำที่แรงมาก เราสามารถรดน้ำให้เปียกได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกผักบุ้งในกระถาง แล้วเดี๋ยวเราจะรดน้ำวันละครั้งนะคะ เรารอดูตอนผักบุ้งเราโตกันค่ะ นี่เป็นผักบุ้งที่เราปลูกลงกระถางได้ครบห้าวันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ผักบุ้งที่เราปลูกในกระถางนะคะ ก็เริ่มโตแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ ปลูกง่ายๆไม่ได้ดูแลอะไรยากเลยนะคะ แค่ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์หรือปุ๋ยขี้ม้าครั้งเดียวตอนที่เราปลูกนะคะ ที่เหลือก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ก็จะได้ผักบุ้งสวยๆปลอดสารนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วยเก็บผักบุ้งกันนะคะทุกคน ผักบุ้งนี่เราจะเอาไปผัดค่ะ ตัดข้างล่างรอไว้ให้เขาแตกออกมาอีกหนึ่งรอบนะคะ ผักบุ้งนี่ก็กินได้สองสามรอบเหมือนกันค่ะ กรอบมากเลยค่ะ ผักบุ้งปลอดสารสวยๆนะคะ นี่เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับการปลูกผักบุ้งใส่กระถางนะคะ วิธีนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีพื้นที่ในการปลูกผักน้อยนะคะ เราปลูกใส่ในกระถางเราก็สามารถมีผักบุ้งที่อร่อยทานได้แล้วก็ปลอดสารด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ